สวัสดีนะครับโซโล่หน้าตู้เย็นนะครับ วันนี้ตอนเช้านะครับมีเพื่อนๆนะครับมาคอมเมนต์ ขอให้ แนะนำการปรับ sound นะครับในเพลงขอให้โลกนี้ใจดีกับเธอนะครับ งานเพลงที่ผมเล่นกีตาร์ cover ไปนะครับ งานเพลงนี้เป็นของวง ANATOMY Rabbit นะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการคาดเดานะครับ เพราะผมไม่ทราบว่าทางวงนี่เขาใช้อะไรนะครับ ส่วนที่ผมเล่น cover เนี่ย ผมใช้กีตาร์นะครับทรง Strat นะครับ Direct ตรงเข้า Audio Interface เลยนะครับ ไม่ได้อัดผ่านหน้าตู้นะครับ ผมผมใช้ โปรแกรมนะครับในการบันทึกเสียงก็คือ Cubase นะครับ แล้วก็ใช้ Plug-in นะครับในการจำลองหน้าตู้นะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าวง ANATOMY Rabbit เนี่ย sound เขาเนี่ยจะออกไปทาง เขาเรียกว่า British Sound นะครับก็คือ sound พวกวงอินดี้อังกฤษนะครับ วงอินดี้อังกฤษเราเนี่ยเขาจะใช้ตู้แอมนะครับ หรือว่าเครื่องดนตรีในประเทศเขานะครับ ผมเลยก็เลยสันนิษฐานว่า sound แบบนี้น่าจะเป็นพวก เอ ซี สามสิบ เอ ซี สิบห้า อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เลย เลือกที่จะใช้ plug-in นะครับ AmpliTube นะครับ อ่า AmpliTube สี่ นะครับ หนึ่งอย่างแล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือ plug-in ตระกูลพวก Wave นะครับ เพื่อมาใส่เป็น delay หรือว่า reverb นะครับ อันดับแรกนะครับมาดูนะครับว่าในเพลงเนี่ยผมใช้ตู้แอมอะไรนะครับ นี่ที่ผมบอกว่า เป็น เอ ซี สามสิบ นะครับ ตัวนี้น่าจะจำลอง เอ ซี สามสิบ มานะครับ ตำแหน่งเขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ใน preset ตามสีเหลืองนี้นะ โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ ใน preset เนี่ยพอผมเลือกมาปั๊บเนี่ยแทบจะไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ พอเลือก preset ปุ๊บ อันดับแรกผมฟัง ANATOMY Rabbit เนี่ยกีตาร์เขามีเสียงคล้ายๆกับคอรัสนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใส่คอรัสไว้หน้าแอมนะครับ คอรัสนะครับ อยู่ตรงนี้นะ เราก็เลือกก้อน คอรัสตรงนี้นะ Amplitude Modulation แล้วก็คอรัสตัวแรกนะครับ การปรับนะครับก็ผมเลือกที่จะ sync ให้ตรงกับ tempo นะครับโดยการเลื่อนสไลด์จากตรงนี้นะ อ่านี่มาปกติจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับพอ sync กับ tempo มันก็จะปรับให้ตรงกับ tempo นะครับ โดยเพลงนี้ tempo อยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ tempo ก็คือความเร็วของเพลงนั่นแหละ ต่อมาเมื่อเลือกคอรัสเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาดูที่ amp นะครับหัว amp ของเรา ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตรง pre หรือว่า ในส่วนของ อี คิว นะครับปรับ อี คิว นิดหน่อยนะครับแล้วก็ ในส่วนของ power amp ก็เป็นตัวเดิมหมดเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องปรับ อี คิว นะครับเพราะว่ากีตาร์ของแต่ละคนหรือว่าน้ำหนักมือของแต่ละคนนี่จะไม่เหมือนกันเลยนะครับเราก็ต้องดูว่าเราใช้วิธีการเล่นของเราเนี่ย มัน sound มันเป็นยังไงนะครับ sound pick แหลมไปทุ้มไปนะครับเราก็มาปรับนะครับในส่วนของผม ผมปรับเบสไว้ที่ สามจุดห้า นะครับ แล้วก็เสียงแหลมประมาณ สามจุดหนึ่ง นะครับที่เหลือก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับค่าเดิมหมดเลย อย่างแรกคือ ก้อนคอรัสอย่างที่สองคือแอม อย่างที่สามในส่วนของ send return ก็ไม่ได้ใส่อะไรไว้นะครับ อย่างต่อไปก็คือในส่วนของดอกลำโพงนะครับก็คือ cab นั่นเอง ในส่วนของ cab นะครับผมไม่ได้เลื่อนตำแหน่งของไมค์นะครับมันอยู่ใน preset เดิมเลย เพียงแต่ว่าเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับเป็น เพราะว่า sound ของ ANATOMY RABBIT เนี่ยกีตาร์เขาจะออกขุ่นๆดูวินเทจวินเทจหน่อยนะครับอันนี้เป็นการคาดเดานะผมเลยเลือกที่จะใช้ไมค์ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ Ribbon หนึ่งสองหนึ่งนะครับที่เหลือก็ไม่ได้ปรับอะไรครับเปลี่ยนแต่ค่าไมค์นะครับ ต่อมา ดอกลำโพงเป็นดอกเดิมนะครับดอกลำโพงดอกเดิม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ ต่อมา room room ก็แทบไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าผมเลือกที่จะใส่ reverb ทีหลังเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องปิดนะครับปิดไมค์ที่เป็น room ไว้ ไมค์ที่สองนะครับปิดไว้นะครับอ่าไมค์ที่สองนี่ผมไม่ได้ใช้นะใช้ไมค์ตัวเดียวส่วนไมค์ที่จับ room นะครับก็ปิดไว้นะครับเนี่ยตัว mute ตัว M สีฟ้านี่นะครับ ดี ไอ ก็ปิดไว้นะครับ ส่วนในส่วนของ rack ก็ไม่มีอะไรนะไม่ได้ใช้นะครับอ่าง่ายๆนะครับ Input ประมาณนี้นะครับเท่าเดิมนะครับแล้วก็ส่วน Master ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับ ต่อมานะครับเราได้วัตถุดิบแล้วนะครับใช้หน้าตู้จำลองนะครับ ผมก็เลือกที่จะใส่ delay นะครับ delay ของวง ANATOMY RABBIT เนี่ยจะเป็น delay เหมือนพวก delay เทปเก่าๆแล้วฟังมันรู้สึกยานๆ ผมก็เลยใช้ plug-in นะครับจาก Wave นะครับเป็น เจ สามสิบเจ็ด นะครับ อ่าเนี่ยมันจะเป็นเทปนะครับ เลือกนะครับ เลือก preset มาเป็น delay นะครับ แล้วก็ preset นี้นะครับ tape delay เนี่ยครับ พอเลือกเสร็จปั๊บ ผมก็มาปรับ volume ตามที่ผมชอบนะครับ ก็คือ volume ตอนนี้จะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย sync นะครับ sync โน้ตเป็นโน้ตตัวดำนะครับ ตาม tempo นะครับ โน้ตตัวดำก็คือหนึ่งส่วนสี่นะครับ แต่ว่าบอกก่อนเลยอันนี้เป็นการคาดเดาล้วนๆนะครับเป็นเอาเป็นว่าอันที่ผมใช้แล้วกันนะครับ ถามว่าถ้าเราไม่อยากใช้ Waves plugin นะครับ เราใช้ใน AmpliTube ได้นะครับ มันจะอยู่ใน rack นะ ใน rack ตัวหลังเพื่อนเนี่ย มันก็จะมี delay ที่เป็นเทปให้เลือกนะครับ ใน AmpliTube Tape Delay อ่า อันนี้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ในอ่าใน Fender นะครับ แล้วก็ Tape Echo นะครับ เราก็ปรับ sync ตาม beat นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ปรับ volume ดูนะครับ เราชอบตรงไหนก็เอาตรงนั้นเลยครับ อ่า ให้เพื่อนๆลองเล่นดูนะ อ่า นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมมี plugin ของ Waves อยู่แล้วก็เลยใช้ตัวนี้นะครับ ตัว Tape Delay นะครับ ต่อมาอย่างสุดท้าย Reverb นะครับ ผมเลือกใช้เป็น Plate Reverb นะครับ เพราะมันจะให้ sound ที่ Vintage นะครับ ตัวนี้เป็นเป็น plugin ที่ติดมากับทาง Cubase อยู่แล้วนะครับ เราก็เลือก Reverb นะครับ แล้วก็มาเลือกใน plugin ในใน preset นะครับ ที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เลือก Plate Reverb แล้วก็ปรับค่าความดังไว้ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็จะได้ sound ที่ผมเล่น cover ในเพลงนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ วันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ